10ล้อหัวลาก isuzu GXZ 360 แรงม้าปี 61
นี่นะคะก็จะเป็นตัว 60 ปีนะพี่นะก็จะเป็นโครเมียมแบบรอบคันนะคะดูเลยพี่ นี่พี่ดูลายมันเลยสิเห็นไหม สวยๆเลยนี่ทำหมดแล้ว ยังไม่พอแค่นั้นนะ ตัวเนี้ยเป็นรุ่น 10 น็อตด้วยค่ะพี่ ยังมีร่องยังลึกๆอยู่เลยค่ะ นี่แรงบิดของเขานะคะอยู่ที่ 1,400 รอบต่อนาทีเลยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลบรรจุน้ำมันได้ 370 ลิตรเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันก่อนนะคะไป นี่ก็เป็นภายในของเขานะคะสภาพแบบเดิมๆเลยนะคะพี่ขานี่นะคะเป็นเกียร์กระปุก 9 เกียร์เดินหน้านะคะ1-8 แบบ synchromesh ค่ะพี่คอนโซลของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยพี่แอร์ก็แบบมาเย็นใช้ได้เลยนะ เลขไมล์กันก่อนเลยค่ะพี่ไมล์ 490,000 นะคะพี่กลางๆนะพี่ถ้าเทียบกับปีของเขานะคะ นี่นะคะคลัตช์ของเขานะคะ เป็นแบบหม้อลมดันช่วยนะคะ พี่คันนี้นะคะเป็นเบรกลมล้วนค่ะพี่เป็นวงจรแยกคู่หน้าหลังนะคะพวงมาลัยของเขานะคะ คือยังสวยๆอยู่เลย สามารถปรับสูงเอนต่ำได้เลยนะพี่คะสวยๆเลยเนาะภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่เดี๋ยวเราจะไปดูภายนอกกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบท่อชี้ฟ้าด้วยพี่โคตรเท่หมดคันนี้เท่ทั้งคันเลยค่ะ เครื่องยนต์นะคะ ใช้งานตามปกติเลยนะอันนี้ก็เป็นที่กั้นราวมอเตอร์ไซค์นะคะ พี่ก็คือแต่งแบบสวยๆเลย อันนี้มานี่พี่มาดูกระทะล้อกันเลยค่ะ แบบสวยๆเลยเงาๆสวยๆโคตรเท่ดูแต่ละล้อเลยนะพี่ ยังแข็งแรงอยู่เลย มันด้วย เดี๋ยวไปดูลูกกันเลยนะคะพี่ค่ะ นี่นะคะเป็นหางพรีเมียมค่ะพี่เป็นอู่สหกิจนะคะ3เพลาค่ะพี่เป็นปี 62 การใช้งานนี่ปกติเลยพื้นนี่ปกติมากพี่สภาพดิบดีๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะพี่ ทั้งตัวแม่และตัวลูกนะคะบรรทุกได้เพิ่มอีก 33.5 ตันกันเลยทีเดียวค่ะพี่ขาเยอะมากๆเลยค่ะพี่นี่นะคะยังไม่หมดแค่นั้นนะ คือทาง เคยูเอ็ม มีร้านสต็อกแบบครั้งยิ่งใหญ่ด้วยนะ อย่าลืมกันนะคะ ก็จะไปดูที่หน้าเพจได้เลยนะ ถ้าพี่แบบมาซื้อหรือพี่รอลุ้นรางวัลใหญ่เลยพี่หน้างานเลยนะคะ พี่เป็นอะไรเนี่ยต้องมาดูเองนะคะพี่หนูบอกเลยว่าหัวลากแบบเนี้ยที่แต่งมาเท่ๆแบบเนี้ยแทบจะไม่มีเข้ามาเลยนะพี่ ถ้าใครได้เห็นนะถูกใจทุกคนแน่นอนเนี่ยปกตินะคะอยู่ที่ 2,540,000 นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 2,440,000 เท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 081-333-9793 ได้เลยค่ะแล้วเจอกันนะ